สวัสดีค่ะ หลังจาก อี พี ที่แล้วนะคะ เราพาไปเล่นของเล่น เป็นเซตห้องน้ำมาแล้วถึง สอง อี พี ติดต่อกันนะคะ คลิปวันนี้นะคะ ใน อี พี นี้เราจะกลับมาที่ห้องครัวกันค่ะ แกะกล่องของน่ารักน่ารักวันนี้เราชวนแกะเจ้ากล่องนี้กันค่ะ เป็นสำหรับห้องครัวนะคะ เป็นชุดรับประทานอาหารนะคะ เซตนี้พิเศษตรงที่เราจะมีเก้าอี้หลากหลายแบบนะคะ แล้วก็คนในครอบครัวนะคะ สามารถนั่งรวมกันได้แทบทุกวัยเลยค่ะ ไม่ว่าจะวัยไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบบีตัวทารกคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องชาย น้องสาวพี่สาว สามารถนั่งเซตนี้ได้หมดเลยนะคะ เพราะว่ามีเก้าอี้หลายแบบค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูกล่องนะคะ นี่คือด้านข้างที่บอกว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ ตรงนี้เราจะได้โต๊ะเก้าอี้ แล้วก็มีเก้าอี้ของเบบีนะคะ อันนี้เป็นรูปที่เขาถ่ายให้เราดูว่าเวลาเล่นแล้วจะเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะก็พี่กับน้องสามารถนั่งด้วยกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราแกะกล่องให้ดูว่าข้างในน่ารักขนาดไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปค่ะ เราจะเล่นให้ดูพร้อมกับตัวเล่นนะคะ ไปดูกันเลยค่ะพอแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ ด้านในก็จะเป็นโต๊ะนะคะ ตัวใหญ่หนึ่งตัวเลย เป็นลายไม้ด้วยนะคะ นี่ เห็นไหมคะว่าเป็นลายไม้ผิวเขาจะขรุขระนะคะ เหมือนเป็นเส้นๆของเนื้อไม้นะคะ แล้วก็ตรงกลางค่ะ เป็นเหมือนแผ่นกระเบื้องลายดอกไม้นะคะ สวยงามมากเลย แล้วก็ตรงขอบๆโต๊ะนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดค่ะ ด้านล่างของโต๊ะนะคะ ก็จะเป็นขาโต๊ะ แล้วก็มีขอบนะคะ มีขอบของของขาโต๊ะนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือจะได้โต๊ะรับประทานอาหารหนึ่งตัวค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ได้เก้าอี้นะคะ ได้กี่ตัว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สอง สาม นะคะ สี่ตัว แล้วก็ห้าตัว ได้เก้าอี้ทั้งหมดห้าตัวนะคะ เป็นสองแบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกกันก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นเก้าอี้นะคะ ขาจะเตี้ยนิดนึงนะคะ เพื่อให้เล่นได้สะดวกนะคะ ให้เราเอาตัวเล่นมานั่งได้สะดวกขึ้นนะคะ ดูรายละเอียดนะคะ ตรงนี้นี่นะคะ เป็นพนักพิงนะคะ ก็จะมีลาย มีหัวของเสาพนักพิงนะคะ สวยงามแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะคะ เราจะได้เก้าอี้แบบเดียวกันนะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ เราจะเซตไว้นะคะ สี่ตัว นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นเก้าอี้ของเบบีนะคะ เป็นของเด็กตัวเล็กๆนะคะ สามารถมารับประทานอาหารพร้อมกับผู้ใหญ่ได้เลยนะคะ นี่เขาจำลองแบบมาได้แบบว่าเหมือนจริงมากๆนะคะ พร้อมกับนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นถาดใส่อาหารนะคะ ให้น้องน้อยของเราได้ทานอาหารพร้อมกันนะคะ วิธีการนะคะ เห็นไหมคะว่าตรงนี้พอวางแล้วนะคะ เขาก็จะอยู่กับพื้นเลยนะคะ แต่เวลาเราเล่นนะคะ ให้เราเอามาใส่ไว้กับขอบโต๊ะนะคะ เราก็เลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะใส่ขอบโต๊ะด้านไหนนะคะ นี่นะคะ สมมุติเราใส่ด้านนี้ แล้วก็นี่นะคะ เราก็สามารถเสียบตรงนี้เข้าไปได้กับโต๊ะเลยนะคะ นี่นะคะ นี่เอาออกนะคะ นี่นะคะ เสียบเข้าไปนะคะ นี่เขาก็จะลอยอยู่อย่างนี้นะคะ เป็น เป็นโต๊ะ เป็นเก้าอี้ของเบบีได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกันค่ะว่าพอจัดเข้ากับเซตห้องครัว เอาตัวเล่นมาเล่นแล้ว จะน่ารักน่าเล่นขนาดไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ใน อี พี หน้าเราจะย้ายจากห้องครัวไปห้องรับแขกห้องนั่งเล่นค่ะ ว่าเฟอร์นิเจอร์ของห้องรับแขกห้องนั่งเล่นจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใน อี พี หน้าค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเล่นเซตนี้น่ารักขนาดไหน ตามไปดูค่ะ พอเราจัดเซตนะคะ เราก็จะเห็นว่า น้องๆนะคะ นั่งกันประจำที่แล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าน่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าอยากเห็นว่าเวลาน้องๆเขานั่งรับประทานอาหารด้วยกันจะน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมภาพเคลื่อนไหวกันค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Littlegirl Studio ไว้ แล้วมาสนุกกับเรื่องราวดีๆในทุกๆคลิปของเรานะคะ กดติดตามได้เลยค่ะ